สวัสดีคลิปสวัสดีครับผมตูเดวันนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของเต็นท์จาก Naturehike ในรุ่น Star River 2 นะครับผมเป็นเต็นท์สำหรับ 2 ท่านนั่นเองนะครับผมปัจจัยอะไรบ้างที่เราใช้ในการเลือก tent นะครับผมอ้าวแน่นอนหลักก็คือเรื่องของขนาดนะครับผมเรื่องของน้ำหนักนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว 2 ท่านเพราะฉะนั้นเวลาที่นอนคนเดียวมันก็จะดูโอ่โถงหน่อยนะครับผมแต่จริงๆก็สามารถนอนอัดให้ถึง2คนเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักผมต้องมีตัวช่วยนะครับผมวันนี้ผมมีญาติผู้ใหญ่มาด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมตาช่างนะครับผมโอเคนะครับเซตศูนย์เรียบร้อยนะครับผม ในสเปคของ tent เนี่ยที่ผมเคยดูแล้วเวลามาชั่งจริงเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยตรงกันเพราะฉะนั้นผมจะ เอาข้อมูลที่แท้จริงนะครับผมให้ผู้ชมได้ชมในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น 20D Naturehike เนี่ยเขาจะทำ tent เนี่ย เป็นสไตล์ผ้ามา2ประเภทนะครับก็คือผ้า ไนลอนแล้วก็ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับส่วนสเปคของไนลอนที่เขานิยมเลยก็คือตัว 20D นะครับ 20D ดีเนี่ยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ 210 เกรดหรือ 210T ที่เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่า2ผ้านี้นะครับมีจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะครับผมอ่ะ มาดูที่น้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมจะชั่งโดยรวมในส่วนของตัว ground mat หรือว่าแผ่นรองพื้นด้านล่างเข้าไปด้วยเลยนะผมให้เป็นน้ำหนักเต็มๆนะน้ำหนักเต็มๆเลยเพื่อให้ข้อมูลในการตัดสินใจนั่นเองนะครับผม2กิโล มัน1ขีดไก่นิดๆอ่ะนะ เอาตัวเลขกลมๆ2กิโล1ขีดหรือ 2,100 กรัมไปเลยก็ได้นะครับผมอ่ะ อันนี้คือรุ่น 20D นะ2กิโล1ขีดหนักไหมจริงๆก็ถ้าเป็นสายที่เขาแบบเล่น lightweight จริงๆเขาจะบอกว่าตัวนี้หนัก นะแต่ว่า ถ้าเรามี วัตถุประสงค์อย่างเช่นเอาเปใหญ่ยัดเข้าไปเราจะต้องการ tent ที่มันใหญ่และหลังคาสูงอย่าง Star River นั่นเองนะครับอ้าวมาดูในส่วนของตัวนี้บ้าง นะครับตัวนี้เป็นผ้า 210T นะครับ เป็นเส้นใหญ่โพลีเอสเตอร์นะครับแผ่นแทนโห นะครับ2625 กว่านะครับก็หนักกว่าประมาณ4ขีดนะเกือบครึ่งกิโลนะหนักกว่าประมาณ4ขีดอ่ะโอเค อันนี้ก็ เป็น 210T นะครับ แล้วก็ 20D 20D เนี่ยจะมีถ้าเป็น Star River ของ Naturehike จะมี 2 สีนะ ตัวนี้จะเป็นสี light grey แล้วก็ตัดด้วยสีแดงด้านล่างนั่นเอง แล้วก็จะมีส่วนของตัวสีเขียวนะ สีเขียวของรุ่นที่พี่เป๋งแกนิยมเอาไปกาง แล้วก็เปิดไฟถ่ายรูปสวยๆนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า กางยากไหมนะครับผมแล้วก็คุณลักษณะภายในเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
ฟึบ นะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูวิธีการกาง tent Star River นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 20D นั่นเองนะครับ ตัว Star River นะเขาก็จะมี2ส่วน ส่วนที่เป็นตัว tent ไฟ ก็คือคลุมด้านบนนะกันฝนกัน น้ำค้าง แล้วก็ตัว tent จริงๆจะอยู่ชั้นใน แล้วก็ tent มุ้งด้านในนั่นเองนะครับผม นะครับ tent ของ Star River จะมีด้านสูงกับด้านต่ำนะครับ ด้านต่ำเนี่ยก็จะประมาณอันนี้1คืบ1คืบนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว ด้านสูงนะครับ ก็ตัวนี้มันจะสูงกว่าประมาณ2คืบนั่นเองนะครับ เสาเนี่ยมันจะมี2สีนะสังเกตง่ายๆสีที่เป็นสีเดียวกันกับสีที่มันแตกต่างนะสีที่แตกต่างเนี่ยมันจะอยู่ด้านสั้น นะครับมันจะอยู่ด้านสั้น ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ Star River รุ่นเนี้ยมันจะหลังคาสูง นอนจะ รู้สึกว่าสบายนะครับ โอเค นะครับ โอ เคนะครับ โชะเข้าให้ นะครับโชะเข้าให้ โชะ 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 โชะเข้าให้ โชะเข้าให้นะครับ โชะเข้าให้ โชคเข้าให้เรียบร้อย เราจะมาดูกันว่าเปขาสูงนะครับจะเอาเข้าไปใน tent นะครับ Star River ได้ไหมนะครับ กาง tent เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กางไม่ยากเท่าไหร่นะผมก็เริ่มจากแผ่นรองพื้นนะครับผมตัว tent ตั้งเสาแล้วก็คลุมให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าต้องการตอกสมอก็ตอกให้ครบนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของตัวประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านหลังนะครับผมซึ่งจะใช้เป็นในส่วนของห้องโดยสารหรือว่าพื้นที่เก็บของด้านหน้าด้านหลังได้ด้วยนะครับผม มาพูดในส่วนของจุดเด่นของเต็นท์ Star River ก่อนเลยดีกว่านะผมจุดเด่นอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตเห็นก็คือตัว โถงมันสูงนะครับเวลาที่เรานั่งใน tent เนี่ยนะครับ184 เซนอย่างผมเนี่ยนั่งแล้วหัวมันไม่ชนด้านบนนะผมก็ ค่อนข้างจะสบายนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ tent หรือบ้านที่มีโถงสูงเนี่ยนะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีก็คืออากาศร้อนเนี่ยมันจะลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แอร์หรืออากาศมัน flow ผ่านเข้ามาในตัว tent เนี่ยนะมันก็จะเอาความร้อนลอยขึ้นสู่ข้างบนแล้วก็วิ่งออกในส่วนของหน้าต่างนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราปิด tent หรือว่าปิดมุ้งหรืออะไรก็ช่างนะครับผมก็ควรจะให้มีช่องลมที่อยู่ด้านบนไว้ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆ tent หลายๆรุ่นก็จะมีช่องลมช่องระบายอากาศด้านบนนะครับผมเพื่อให้เกิดการไหลเวียนของอากาศนะครับผม มาต่อที่ด้านในต่อแล้วกันเนาะด้านในก็นอกจากจะเป็นมุ้งที่มีการระบายอากาศนะครับจริงๆมุ้งของNaturehike รวมถึงค่าการหายใจ Breathable นะแล้วก็ มุ้งที่เป็นตัวเม็ด B3 ของ naturehike เนี่ยก็จะระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าว่านะครับผมในหน้าร้อนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น tent ยี่ห้อไหนก็เหอะนะครับผมเป็นกลุ่ม tent เบาทั้งหลายนะครับผมว่าใช้พัดลมช่วยก็จะดีนะครับผมโอเคนะครับ ช่องใส่ของด้านในนะช่องใส่ของด้านในก็จะมีอยู่ตรงด้านหัวเรียกว่าหัวเตียงก็ได้นะครับผมเป็นปีกนะครับเป็นปีกสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ใส่พวกแท็บเล็ตได้นะครับผมด้านข้างนะด้านข้างแล้วก็ตรงกลางจะมีตะขอสำหรับให้เราห้อยโคมไฟใน tent นะครับผมซึ่งมันมีจุดเดียวนะซึ่งสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีตรงหัวเตียงไว้สักอันหนึ่งเวลาที่เราห้อยพวก กระเป๋าเครื่องสำอางหรือพวกกระจกอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาที่มีสุภาพสตรีด้วยก็อาจจะสะดวกขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็แต่ก็มี1จุดมาก็ยังโอเคนะครับผมให้เราได้ ห้อยในส่วนของตัว โคมไฟนั่นเองนะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนี่นะครับ ประตูใหญ่นะคือ tent บางรุ่นมันจะต้องเอี้ยวตัวเข้าเอี้ยวตัวออกอันนี้ประตูมันใหญ่นะประตูหน้าประตูหลังนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัว มุ้งนะครับประมาณสัก 60% ของตัวประตูได้ก็ช่วยให้เรื่องของการระบายอากาศนั้นดีเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมประตูใหญ่แบบนี้เวลาที่ใครไม่ถนัดในส่วนของการนอน แผ่นรองนอนอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะเอาไปยัดเข้ามานะแบบที่มาทั้งขาได้เลยแล้วก็ยัดเข้ามาแต่ว่าก็ต้องห่างๆหน่อยนิดนึงนะครับผมก็จะค่อนข้างที่จะ สะดวกเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายนอนเปก็เต็นท์ Star River นะครับผม จุดเด่นต่อมานอกจากในส่วนของตัวโถงสูงส่วนของประตูที่ กว้างแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหน้านะ อย่าง tent บางรุ่นเนี่ยมันจะ เป็นเล็กๆใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเวลาที่มันกางตัวแฉกด้านหน้าออกไปเนี่ยด้านหน้าหรือด้านหลังมีให้2ที่เลยนะครับเราสามารถที่จะเอาในส่วนของรองเท้าบูทรองเท้าแตะนะครับผมกระเป๋าสัมภาระปี๊บมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาไว้อันนี้ก็ช่วยในส่วนของการกันฝนได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น คุณลักษณะของ tent นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบของ Naturehike นะครับที่เป็น กลุ่ม tent เป็น Naturehike หลายๆรุ่นนะก็จะได้สมอบกแบบนี้นะผมเป็นสมอบกเบาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะผมเป็น3แฉกแล้วก็จะมีขอด้านบนให้เกาะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะถึงแม้ว่าจะเล็กและเบาแต่ว่ามีความแข็งแรงนะผมด้วยการออกแบบแบบครีบสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆเกลียวใบพัด เวลาที่สมอ ลงไป ในดินเนี่ยนะแล้วเกิดการรับแรงที่เป็นแรงเฉือนเนี่ยนะครับถ้าเป็นสมอกลมๆเนี่ยแล้วเจอดินร่วนๆมันก็จะวิ่งออกมาแต่ด้วยความที่สมอของ Naturehike เนี่ยนะครับออกแบบมาเป็นปีก ก็จะช่วยในการรับแรงนะครับผมในการดึงนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ก็ น่าสนใจของ แบรนด์ Naturehike ในการทำสมอบกนั่นเอง กลับมาพูดถึงเรื่องผ้านะครับที่ได้เปรยไว้ตอนแรกนะครับผมว่าผ้าในกลุ่มของเต็นท์ Naturehike เนี่ยจะชอบทำมามี 2 สไตล์ให้เราเลือกนะครับผมก็คือในส่วนของตัวผ้า 20D หรือ 20D นะครับแล้วก็ตัวผ้า 210T หรือ 210 Thread นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูของ 20D ก่อนในตัว เต็นท์ของ Star River นะครับผมตัวที่เป็นผ้า 20D จะมี 2 สีก็คือตัวสีที่กลางตรงนี้จะเป็นสีเทาตัดแดงแล้วก็รุ่นสีเขียวนะครับผมตัวนี้จะเป็นผ้า 20D แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นสีส้ม ตัวนี้จะเป็นผ้า 210T นะครับผมทีนี้ ข้อดีของ 20D คืออะไรแล้วข้อดีของ 210T คืออะไรนะครับผมอย่างแรกเลยผ้าที่เป็น 20D เนี่ยจะเป็นกลุ่มเส้นใยไนลอน เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำหนักที่เบาการหายใจของตัวผ้าที่ดี มีความเหนียวของเส้นใยที่ดีนะครับผมในขณะที่ 210T ก็ แม้ว่าจะหนักกว่านะครับผมแต่ก็มีจุดเด่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะครับผมเพราะฉะนั้น เจ้าตัว 210 เนี่ยถ้าใครอยากสัมผัสเนื้อผ้านะครับผมแล้วมี tent ที่เป็นผ้า 20D เนี่ยตัวแผ่นรองหรือว่า mat เนี่ยนะครับผมจะเป็น 210T ซึ่งมันจะต่างจากตัวเนื้อผ้า tent อยู่แล้วนะผมใครที่ได้กาง tent ของ Naturehike ลองสัมผัสดูนะผมสัมผัสของผ้าที่เป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยนะกับเส้นใยไนลอนมันจะแตกต่างกัน เส้นใยไนลอนเนี่ยเวลาที่เราสัมผัสเวลาที่เรานอนลูบๆมันเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มสบายกว่านั่นเองนะผมเท่าที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับผมจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าตัวผ้า 20D เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีข้อดีเยอะกว่ามากเลยนะผมแต่ข้อดีที่มีมาให้นั้นก็นะครับตามมาด้วยราคาที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับผมบางรุ่นต่างกันเป็นหลักๆเป็น 1,000 บาทเลยทีเดียวนะผมสำหรับตัวผ้า 20D แล้วก็ผ้า 210T นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะ รู้เรื่องของผ้านะผมก็สามารถเข้าไปหาอ่านในส่วนของบทความต่างๆ ในเรื่องของตัว 20D หรือว่า 20D เนี่ยที่เป็นเรื่องของความหนาแน่นของเส้นใยผ้าเพิ่มเติมได้นะผมสำหรับคลิปเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหา tent นะหรืออยากจะใช้ในส่วนของ tent รุ่น Star River ซึ่งเป็น tent ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ใช้ได้หลากหลายฤดูนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างที่บอกคือหลังคามันสูงประตูมันใหญ่นะครับผมตัวเนื้อผ้าก็มีระบบการหายใจที่ดีนั่นเองนะครับผมคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ผ่านได้เข้ามาชมผมตูดวันขอบคุณมากๆเลยครับผมที่เข้ามาชมสวัสดีคลิปสวัสดีครับผม